เพชรคนเดิมสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุขคนนะครับเด้อตอนนี้ก็มาวัดอยู่วัดปูศูนย์เจ็ดนาะครับท่านผู้ชม ที่มาตามแนวทางของปูศูนย์เจ็ดนาะครับเนาะ ตามแนวทางลาวพัฒนาเนาะครับท่านผู้ชมเมื่อคืนก็ ก็แตกเนาะครับท่านผู้ชมแตกตรงๆเจ็ดสี่ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ มาเนาก็มาตามกันต่อเนาะครับเนาะ วันศุกร์ที่ยี่สิบแปดตุลาสองห้าหกห้าเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เพชรคนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ กราบนมัสการครับผม
จ้ะเจริญพรจ้ะ
ที่มาตามสาวลาว
ลาวพัฒนา
วันศุกร์ที่ยี่สิบแปด
ลาวพัฒนา
ตุลาสองห้าหกห้าได้พี่น้องมาเบิ่ง
จะเดินต่อปะ
ไปน้ำกันนะครับเด้อ
จะเดินต่อปะ
ครับมือเคลื่อนกับมือเคลื่อนกับเขาตัวเน้นพร้อมตรงๆเนาะเจ็ดสี่เข้าตัว เขา อันนั้นเจ็ดกับสี่นะมันตรงกันกับลางเนาะครับเนาะ
อืม
เจ็ดสี่นะตรง
สี่มาบนล่าง
เออมาทั้งบนทั้งล่าง
เลขไข่
เออ สี่มาทั้งบนทั้งล่าง
จับคู่ไปแล้วเอาเลยบน บน สี่ ห้าหกนี่เรียกตัวเดียวกันด้วยนะ <laughs>
อันนี้บนล่างกับคล้ายๆกันป่ะครับนี่ ตรงกันพร้อมบ่
จับ จับนี้กัน จับนี้กัน
โอ้จับนี้กัน บ่ได้เด้ครับ บ่เห็นบ่สีมาบนมาล่าง
เอาเอานี้กันเลยหมดเนี่ย บน
คันหลุดก็สิได้อยู่เมื่อคืนผมมักเจ็ด
อืม
ผมมักเจ็ดอยู่ผมไปเจาะเอาแต่เจ็ดศูนย์
อืม บนนี่วิ่งสอง
หนีก็เป็นเนี่ยศูนย์บ่ได้มารู้วันนี้เด้
เน้น เน้นสองกับสามเน้นสอง เน้นที่สอง จะเดินต่อมา เน้นที่สอง ห้า ห้าบน
อันนี้บนเนาะครับเนาะบน หกคู่ครับนี่
หกคู่
บนหกคู่ สี่สองห้าสองหกสองสี่สามห้าสามหกสาม
อืมบน
อ่ะโอ้เลขวิ่งนี่สองกับสามเนาะครับเนาะเน้นที่สอง
อืม ล่าง ล่างนี่ หนึ่ง สอง สาม เอาแปดเก้าศูนย์มาใส่ อืม ล่าง ล่างหนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สามแปด สามเก้า สามศูนย์ นี่ล่าง จะเดินต่อบ่ ล่างยังชนสองกับสามคือเก่าเลย แต่ล่างให้เน้นที่สาม
โอ้ ล่างกับสองกับสามดีครับ
อืม
ตรงกันทั้งหมดทั้งล่างตัวครับมัน
อืม
เลขวิ่งรูดตรงกัน
อืม
ตารางให้วิ่งรูดสาม
อืม มันเป็นจังใด <laughs> จะเดินบ่
เดินเก่าครับครับมันเคยเดิน
อ่าพิจารณาเบิ่ง <laughs>
แต่ว่าช่วงนี้ยังบ่หลุดจังขั้นได้หลุดจังหวดอยู่เนาะครับเนาะ
อาอาทิตย์นี้ถือ
โอ้แม่โอ้อาทิตย์นี้ยังบ่หลุดโอ้แม่นอยู่ครับ
อาทิตย์นี้ถือว่าเดินดีอยู่แต่เด็กสูตร
ครับเดินดีแม่น ยังบ่หลุดเลย
สูตร สูตรเก่าเนี่ย
อาทิตย์นี้
สูตรนี่สูตรเก่าเนี่ย ให้แต่สูตรเก่าเลยนะยังไม่ได้สูตรใหม่
เอาสูตรเก่านี่แล้วครับอาทิตย์นี้ยังบ่หลุดเนาะ
อืม
เข้าทุกงวดบ่บนกับล่างบ่ล่างกับบนอยู่นี่
อืม มาดูวันศุกร์พรุ่งนี้จะเดินต่อวะ
ครับแล้วก็เข้าตรงเข้าตรงตรงความเนาะครับเนาะเดี๋ยวอวยอวยมาพี่ครับ
<laughs> อืม อืม
อวยให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้
อืม
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อืม
แต่เลขก็เข้าดี
อืม
อาทิตย์นี้ยังบ่หลุดเนาะครับเนาะ
อืมอาทิตย์นี้ยังบ่หลุด
ครับอาทิตย์นี้ยังบ่หลุด
ถือว่าเดินดีอยู่อาทิตย์นี้
เดินดี
<laughs>
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วครับเด้อ
อืม พิจารณาเบิ่ง
ครับ บนกับวิ่งรูด สองกับสามเน้นที่สอง
<laughs> ล่าง
แล้วก็ จับคู่ล่างก็มีสี่สองสี่สาม
คู่บนนี่
ห้าโอ้
<laughs>
บนบ่ครับ
เออตัวนี้บน
โอ้บนเว้ย
<laughs>
ผมเนี่ยมาเห็นโอ้บนเนาะครับจับคู่บน สี่สองสี่สามห้าสองห้าสามหกสองหกสามเนาะครับเนาะ
อืม
อันนี้บนนะครับเด้อกระส่วนตัวเน้นก็มีสี่สองห้าสองหกสองเนาะครับเนาะตัวเน้น เมื่อคืนนี่ก็เขาตัวเน้นเนาะครับเนาะ ส่วนล่างก็ สองกับสามเน้นที่สามนะครับเด้อ ก็จับคู่ก็มีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สองแปดสองเก้าสองศูนย์ สามแปดสามเก้าสามศูนย์เนาะครับเนาะแคปหน้าจอเนาะครับเนาะ เลขมันตรง โอ้สองตรงกันเนาะครับเนาะ
อืม
สองกับสามตรงกัน
อืม
อืม โอ้ส่วนตัวส่วนตัวเน้นล่างนี่ก็สาม
อืม
สามแปด สามเก้าสามศูนย์เนาะครับเนาะ
อืม อืม
อืม
แต่ปัญหาตัวมือจำหน้า
อ่าพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ แนวทางลาวพัฒนา
จำหน้า
วันศุกร์ยี่สิบแปดตุลาสองห้าหกห้าของปูศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะเอาทบทวนอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บน
ยุบปุ่น
วิ่งรูดสองกับสามเน้นที่สองนะครับเด้อ แล้วก็จับคู่ก็มี สี่สองสี่สามห้าสองห้าสาม หกสองหกสามนะพี่น้องอันนี้บนส่วนตัวเน้นก็สี่สองห้าสองหกสองนะพี่น้องอันนี้บนเนาะครับเนาะ ล่างกับวิ่งรูด วิ่งรูดสองกับสามเน้นที่สามนะครับเด้อ
บักบอยขายของ
คู่จับคู่ให้ก็มีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สองแปดสองเก้าสองสองศูนย์ สามแปดสามเก้าสามศูนย์เน้นติดสามนาะครับเนาะสามศูนย์เอ้ย สามแปดสามเก้าสามศูนย์นะครับได้แคปหน้าจอไว้ครับผมมากตามมามากระพานได้เนาะครับเนาะอันนี้คือลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจคนเดิมนะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม